รู้สึกตื่นเต้นมากครับพี่เพราะว่าแบบว่าเอ้ยแต่ว่าผมชอบรายการแบบนี้เพราะว่าแบบมันเหมือนแบบเซอร์ไพรส์อ่ะมันตื่นเต้นดีครับจะรอดูว่าพี่เขาจะรู้จักผมไหมอะไรแบบเนี้ย
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนโตหนูน้องน้องน้ำตาน้องเราต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
หนูตื่นเต้นมากหนูแบบเหมือนลงทั้งยืนเลยค่ะพี่เพราะว่าหนูตอนแรกก็แอบคิดไว้ว่า ใครจะมาร้องเพลงนี้กับเราได้นะค่ะแต่ว่าปรากฏว่าเจอเจ้าของเพลงหนูหันหนูหันซ้ายควับแล้วหนูก็เจอเขาเลยหนูก็เลยแบบ เข่าอ่อนเลยค่ะตอนนั้น
ลาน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  ลาน
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนโต
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนโตหนูน้องน้องน้ำตาน้องก็ต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้อง
นวลน้องคงน้ำตาน้องก็ต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโด
หนูหนูก็ทำเต็มที่ของหนูนะคะ หนูคิดว่ามันก็ perfect มากๆเลยแหละสำหรับหนูนะ
สำหรับผมก็พี่เขาร้องดีมากครับ ร้องดีกว่าผมเยอะ
ตอนนี้พวกเราต้องขอฝากนะคะ ช่องทางโซเชียลนะคะของรายการไมค์คู่ไม่รู้ใครด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook ไอ จี TikTok หรือว่าอีกอย่างหนึ่ง YouTube นะคะ
YouTube
ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ไมค์คู่ไม่รู้ใครค่ะ
อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ไอ้